สวัสดีครับ กัปตันเองครับ โอ้ยเมื่อกี้ อายมาก พูดคนเดียวอยู่ตั้งนาน เกือบ 4-5 นาที สรุปว่าไม่ได้กดอัดครับ ท่านผู้ชม โอ้ยตายแล้ว คือเป็นมือใหม่จริงๆครับ ก็สวัสดีเป็นทางการนะครับ กับเพื่อนๆในช่องทาง TikTok นี้นะครับ จริงๆแล้วที่มาทำคลิปแบบนี้นะครับ จะมาบอกเพื่อนๆว่า อยากจะเริ่มมาเล่าประสบการณ์ ชีวิตในการทำงานที่ผ่านมานะครับ ปีนี้อยู่วงการบันเทิงมาก็น่าจะเข้าปีที่ 33 แล้ว ก็รู้สึกว่า มันน่าจะมีเรื่องราวสนุกๆ แล้วก็เรื่องราวที่ผมอยากจะบันทึกไว้อย่างน้อยถือว่าวันหนึ่งบันทึกให้ลูกนะครับ ให้พี่ดินเขาได้กลับมาฟังว่า วันหนึ่งพ่อเขาเคยทำอะไรมาบ้าง มีประสบการณ์ในการทำงานประสบการณ์ชีวิตอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่เราจะได้มาเจอกันในช่องทางนี้ ยังถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่กับผมมากๆเลยนะครับ ในการที่จะมาพูดคนเดียวหน้ากล้องแบบไม่มีสคริปต์อะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็เข้าใจว่าทุกวันนี้โลกมันก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงไป อย่างรวดเร็วนะครับ ทุกวันนี้ โลกเรามันแคบขึ้น เรามีโซเชียลมีเดียเรามีช่องทางที่จะเจอกันได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยคิดว่านี่แหละจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เราได้ มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย รู้สึกว่าอ่ะถึงเวลาละที่จะ มาทำคลิปอะไรแบบนี้ให้กับเพื่อนๆทุกคนฟังนะครับ เลยจะมาถามว่า มีใคร สนใจอยากจะฟังเรื่อง สนุกๆในยุค 90 กันบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ใครที่เกิดทันเกิดไม่ทันยังไงเกิดทันยุคไหน ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเลยว่า ใครอยากจะฟังเรื่องราวช่วงไหนอะไรยังไงมีเรื่องอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วถ้าผมจำได้ผมนึกออกอะไรเงี้ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ต้องบอกว่า โอ้โฮเป็นอะไรที่ใหม่มากจริงๆนะครับเพราะว่า ถ้า จะว่าไปแล้วเนี่ยผมถือว่า จริงๆเป็นคน introvert นะถ้าสมัยนี้เขาจะเรียกว่า introvert ใช่ไหมครับก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง อะไรเงี้ยเรื่องราวต่างๆเรื่องส่วนตัวเนี่ยก็จะไม่ค่อยเปิดเผยในที่สาธารณะสักเท่าไรอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมถือว่า มันเป็นการบันทึกแล้วกันมันเป็นการบันทึกเรื่องราวเป็นการบันทึกเรื่องจริงหรือว่าเป็นการบันทึก ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะครับ แล้วก็คือเหมือนกับว่าเป็นการมาแชร์มาแลกเปลี่ยนกัน มาฟังเรื่องราวสนุกๆกันแล้วกันนะครับสำหรับเผื่อใครที่ยังเกิดไม่ทันในยุคนั้น หรือว่าใครที่ เกิดทันยุคนั้น หรือในยุคเดียวกันกับผมเนี่ย ก็อาจจะได้ย้อนนึกกลับไปในยุคนั้นว่ามันมีความสุข มันสนุก มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นบ้างอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วถ้ามีโอกาส มีเวลาหลังจากที่ผม ไม่ได้ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คืองานหลักผมเนี่ยยังเป็นการถ่ายละครอยู่ ส่วนงานหลักจริงๆแล้วคือการรับส่งลูกครับ การรับส่งพี่ดิน ก็ ทุกวันนะครับ ดินเขาจะเรียน 5 วันใช่ไหมครับ ผมก็จะสลับกับน้องเอกนะครับ ก็คือ ให้วันไหนที่ผมว่าง หรือว่าวันไหนที่น้องเอกว่างอะไรเงี้ย เราก็จะสลับกันรับส่งพี่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ย ดูสิพูดก็ยังวนไปวนมาอะไรเงี้ย ก็ต้องขออภัยนะครับ มือใหม่จริงๆนะ แต่ว่าอันนี้ผมจะพยายาม ไม่ตัดต่ออะไรเงี้ย ก็ลองให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของผมนะ ใครที่ เข้ามาดูอะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ก็หวังว่าวันหนึ่งผมก็คงจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ จะได้มาทำคลิป สนุกๆให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ส่วนเรื่องของคุณภาพเสียงคุณภาพ ภาพอะไรยังไง เดี๋ยวนะ มันเอียงหรือเปล่าเนี่ย เอียงไหมครับ <laughs> ขอโทษทีนะครับ ผมเป็นคนแบบ เห็นอะไรเอียงๆไม่ได้ มันจะทนไม่ได้ครับ ก็ต่อนะ ลืมเลย อ๋อ จะบอกว่า สำหรับพวกคุณภาพเสียง คุณภาพภาพอะไรเงี้ย ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เพราะก็จะพยายามพัฒนานะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเพียวๆเลยนะครับ มีโทรศัพท์ เครื่องหนึ่งยังไม่มีไวเลส ยังไม่มีไมค์นะครับ แต่มีไฟนะ เพื่อช่วยนะครับ ก็ ไม่งั้นไม่ได้นะ เพราะว่า ปีหน้าก็จะเลข5แล้วนะครับ ก็ เข้าวงการมาตั้งแต่อายุ16นะ ปีหน้าก็จะ เลข5แล้ว ก็ถือว่ายังไงก็ต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วยแล้วนะครับ ก็ เอาล่ะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นปฐมบทที่เราจะได้มาเจอกันในช่องทาง TikTok กันนี้นะครับ แล้วก็ถ้า ยังไง อยากฟังเรื่องอะไรลองคอมเมนต์กันเข้ามานะ แล้วเดี๋ยวผมจะได้ลองมาจดๆๆไว้ดู แล้วมีเรื่องอะไรที่นึกออกนึกขึ้นได้เนี่ย ก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ ที่เราจะไม่ได้เจอกัน นะครับ วันนี้ก็ คงแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับ บาย